ในปัจจุบันเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเรากำลังอยู่ในยุคของ AI ที่กำลังเริ่มมีความสามารถทัดเทียม หรือกระทั่งมีความสามารถเหนือกว่ามนุษย์ในหลาย ๆ ด้านแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคิดคำนวณ หรือการทำงานศิลป์ต่าง ๆ ก็ตาม ซึ่งมันก็ได้สร้างประโยชน์และโอกาสทางธุรกิจใหม่ ๆ ให้กับเรา แต่ในขณะเดียวกัน AI ก็ได้เปิดประตูสู่ปัญหาใหม่ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน โดยเฉพาะปัญหาการแยกแยะว่า ใครคือ AI หรือใครคือมนุษย์จริงกันแน่ ในทุกๆวันเราต่างท่องไปในโลกอินเทอร์เน็ต พูดคุย แลกเปลี่ยนทำธุรกรรม แต่เราเคยตั้งคำถามอย่างจริงจังหรือไม่ว่า คนหรือว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าปลายทางอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคือมนุษย์จริง ๆ หรือเปล่า หรือเป็นเพียงแค่โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ถูกสร้างขึ้นมา จนเราแยกแยะไม่ออกครับ ดูอย่าง Notebook LM ก็ได้ครับ ตั้งแต่ที่ AI ตัวนี้เปิดตัวออกมา ก็มีพอดแคสต์ AI อยู่เต็ม YouTube ไปหมดเลยครับ และยิ่งไปกว่านั้นครับ AI ในปัจจุบันสามารถสร้างบัญชีโซเชียลมีเดียปลอมขึ้นมา เป็นพันเป็นหมื่นบัญชี ภายในเวลาไม่กี่นาทีครับ ทั้งนี้ยังสามารถสร้างข่าวปลอม fake news จนไปถึงการกดซื้อสินค้ารุ่น limited หรือว่าการซื้อบัตรคอนเสิร์ตได้ภายในเวลาเสี้ยววินาที เมื่อเส้นแบ่งระหว่างมนุษย์และ AI เริ่มเลือนลาง ความไว้วางใจซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของโลกอินเทอร์เน็ตก็เริ่มสั่นคลอน เราจะทำธุรกรรมอย่างมั่นใจได้อย่างไร เราจะเชื่อถือข้อมูลข่าวสารในอินเทอร์เน็ตได้มากแค่ไหน และเราจะรักษาสิทธิ์อันชอบธรรมของเราในฐานะมนุษย์ได้หรือไม่ เราจะรู้ได้ยังไงว่าคนที่เราคุยด้วยนี้คือคนจริงๆครับ วันก่อนผมได้ไปงานเปิดตัวของ WorldFoundation ประเทศไทย หรือที่เรียกสั้นๆว่า World นะครับ ที่แซมอัลแมนเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้ง หลายๆ คนก็คงรู้จักแซมอัลแมนอยู่แล้วใช่ไหมครับ เขาเป็น co-founder ของ OpenAI ที่ทำ ChatGPT นั่นแหละครับ แล้วแซมอัลแมนก็ได้ทักทายพวกเราคนไทยด้วยนะครับ
Hello, Thailand. I'm Sam Altman, and I'm thrilled to welcome you to World Day. Our mission is to build a more inclusive, human-centered digital economy, and Thailand has an incredible role to play in that future. Thank you for joining us here today and being a part of this journey. ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับแซมอัลแมนสื่อสารโดยตรงกับคนไทยด้วยครับ แต่รู้ไหมครับว่าจริงๆ แล้ววิดีโอนี้เนี่ยถูกสร้างมาจาก AI และสิ่งที่น่ากลัวมากๆเลยก็คือวิดีโอนี้สร้างมาจากรูปของแซมอัลแมนเพียงหนึ่งรูปเท่านั้น ซึ่งเราก็หาได้ง่ายมากๆ ในโลกของอินเทอร์เน็ตครับ เทคโนโลยีในตอนนี้ก็คือ ใครจะกลายเป็นแซมอัลแมนก็ได้แหละครับ และถ้าเราคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องไกลตัว ให้ลองดูคลิปนี้ครับ
Hi there. Don't be surprised. I might look like a real person, but I'm actually not human at all. I'm just an AI generated avatar created by CuriosityChannel. I might call you, text you, say I love you, and maybe even invite you to invest on something or ask for money.
Oh, and just so you know, this script, it was written by ChatGPT, not by me.
นี่คืออวตาร AI ที่ผมเพิ่งสร้างมาเมื่อกี้เลยครับ ใช้เวลาสร้างไม่ถึง 10 นาทีด้วยครับ แถมฟรีด้วย จะเห็นว่าปัญหานี้ไม่ใช่อนาคตอันไกลโพ้นแล้วครับ แต่มันกำลังเกิดขึ้นแล้วในตอนนี้ และใกล้ตัวเรามากๆด้วยครับ พวกเราจำเป็นต้องสร้างเครื่องมือที่ทำให้อินเทอร์เน็ตกลับมาเป็นพื้นที่สำหรับมนุษย์อย่างแท้จริงอีกครั้งหนึ่งให้ได้ครับ โดยหัวใจสำคัญของการแก้ปัญหานี้ก็คือ การสร้างสิ่งที่เรียกว่า หลักฐานพิสูจน์ความเป็นมนุษย์ หรือ ProofOfPersonhood ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเคารพความเป็นส่วนตัวขั้นสูงสุดด้วยเช่นกันครับ และเทคโนโลยีที่เป็นคำตอบนั้นก็คือ IrisCode ครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า IrisCode คืออะไร ถ้าฟังดูเผินๆคำว่า Iris ก็แปลว่าม่านตา ซึ่งอาจจะทำให้นึกถึงเครื่องสแกนม่านตาในหนังครับ หรือคิดง่ายๆว่าเราจะรู้ว่าการเป็นคนจริงๆหรือเปล่า ให้ดูที่ม่านตาของเราครับ แต่จริงๆแล้ว IrisCode ไม่ใช่แค่ภาพถ่ายม่านตานะครับ แต่มันคือรหัสดิจิตอลที่ถูกสร้างขึ้นมาจากโครงสร้างลวดลายบนม่านตาของเราครับ โดยผ่านกระบวนการทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนอีกทีหนึ่งครับ ม่านตาเป็นแผ่นไดอะแฟรมวงกลมบางๆ ที่อยู่ระหว่างกระจกตาและเลนส์ของดวงตามนุษย์ พื้นผิวของม่านตามีรูปแบบที่ซับซ้อนและก็เป็นแบบสุ่มครับ มีร่องรอย ร่องลึก รอยแตก กระ จุด และลายเส้นต่างๆ รวมกันมากกว่า 250 ลักษณะที่แต่ละคนจะมีไม่เหมือนกันครับ หรือก็คือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะบุคคลทำให้เราสามารถบันทึกแล้วก็แยกแยะบุคคลได้จากลักษณะพวกนี้ครับ ในขณะที่ลายนิ้วมือจะมีประมาณแค่ 60-70 ลักษณะเท่านั้น แปลว่าม่านตาเนี่ยมีเอกลักษณ์ลักษณะให้เราระบุถึงตัวคนมากกว่า 3-4 เท่าเลยครับ แล้วลักษณะพวกนี้แต่ละคนก็จะมีไม่ซ้ำกันด้วยครับ แม้แต่ฝาแฝดแท้ยังมีหน้าตาไม่เหมือนกันเลยครับ จริงๆแล้วถ้าพูดแบบทั่วไปเนี่ยเราก็คงบอกได้ว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีคนที่มีลักษณะม่านตาซ้ำกับเราครับ ดังนั้นการสแกนตรวจสอบม่านตาเนี่ยไม่มีทางยืนยันตัวผิดคนได้เลยครับ แต่ในเชิงวิทยาศาสตร์เราอาจจะพูดว่าเป็นไปไม่ได้ก็คงไม่ค่อยดีครับ เราต้องพูดกันตามตัวเลข ซึ่งโอกาสมันไม่ใช่ศูนย์ครับ แต่ก็น้อยมากๆ โดยมีการประเมินไว้ว่าโอกาสที่คนเราจะมีม่านตาซ้ำกันได้ก็คือประมาณ 1 ใน 10 ยกกำลัง 78 หรือเรียกได้ว่าเกือบศูนย์หรือแทบเป็นไปไม่ได้นั่นแหละครับ รวมถึงลักษณะม่านตาสองข้างของคนคนเดียวกันเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันด้วยครับ หรือก็คือแพทเทิร์นของม่านตาเราทั้งสองข้างจะเป็นอิสระต่อกัน มันมีลักษณะไม่เหมือนกัน ถ้าเรายืนยันตัวด้วยการใช้ม่านตาทั้งสองข้างจับคู่กัน มันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะมีคนอื่นในโลกนี้ มีม่านตาทั้งสองข้างตรงกับเราครับ และจากข้อมูลที่ผมค้นมาก็บอกว่า แม้แฝดแท้ก็ยังมีม่านตาไม่เหมือนกันเลยครับ ซึ่งผมอาจจะตีความได้ว่า แม้แต่โคลนนิ่งก็ยังไม่สามารถปลอมม่านตาเราได้ครับ และม่านตาก็มีความเสถียรมากกว่าลายนิ้วมือเสียอีก หรือก็คือมันแทบไม่เปลี่ยนแปลงตลอดชีวิตของเราเลย ถ้าเราไม่ประสบอุบัติเหตุกับลูกตานะครับ สำหรับลายนิ้วมือเนี่ยถ้า DNA คล้ายกัน ก็มีโอกาสที่จะมีลายมือคล้ายกันได้ครับ รวมถึงลายมือมันก็ไม่เสถียร ร่องรอยเล็กน้อยบนฝ่ามือ มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามสิ่งแวดล้อมและการใช้งานมือของเราครับ ความเสถียรของลายมือสู้ม่านตาไม่ได้ครับ แล้วหน้าที่ของ Iris Code ก็คือ การนำข้อมูลของม่านตานี้มาเข้ารหัสดิจิทัลให้กลายเป็นโค้ดตัวเลขบางอย่าง เพื่อใช้ยืนยันในโลกออนไลน์ว่า รหัสนี้มาจากมนุษย์จริง ๆ และมีอยู่เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่แม้แต่ AI ก็ยังปลอมไม่ได้ครับ โดยเราจะเริ่มจากการจับภาพม่านตาแบบคุณภาพสูง เทคโนโลยีในปัจจุบันจะใช้แสงอินฟราเรดใกล้ หรือว่า near infrared ที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าครับ ซึ่งมันก็จะทำให้ได้ภาพที่คมชัดมากๆ รวมถึงการที่มันไม่ใช่คลื่นแสงที่ตาเรามองเห็น มันก็จะไม่ทำให้รูม่านตาของเราหดตัวระหว่างจับภาพทำให้เราได้ภาพม่านตาที่ถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้น และภาพนี้ก็จะถูกเอาไปประมวลผลด้วยอัลกอริทึมอย่างเช่น Dogman Integral Differential หรือ Hough Transform ซึ่งเราไม่ต้องสนชื่อพวกนี้ก็ได้ครับ แต่ให้รู้ว่ามันเป็นอัลกอริทึมที่มีประสิทธิภาพในการระบุขอบเขตวงกลมของม่านตาและรูม่านตาครับ จากนั้นก็ใช้ AI Model Deep Learning ในการประมวลผลภาพ เพื่อแยกคุณลักษณะของม่านตาออกมา แล้วใช้เทคนิคที่ชื่อว่า 2D Gabor Wavelet แปลงภาพเหล่านี้มาเป็นรหัสไบนารีที่มีความยาวประมาณ 12,800 บิต ซึ่งก็จะเป็นรหัสตัวเลขที่กระชับและเป็นเอกลักษณ์ที่แต่ละคนจะมีไม่เหมือนกัน เพราะว่าเลขตัวนี้สร้างมาจากม่านตาของเราเองครับ แล้วในโลกอินเทอร์เน็ตก็สามารถใช้ Iris Code นี่แหละ ในการยืนยันตัวตนว่าเราเป็นมนุษย์จริง ๆ ซึ่งปัจจุบันนี้เราสามารถสร้าง Iris Code ได้ผ่านอุปกรณ์ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะที่ชื่อว่า ORB ที่พัฒนาโดย World ที่เราพูดถึงไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ Orb ก็คือเครื่องมือที่มีความแม่นยำสูง ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสแกนม่านตาของเรา และแปลงภาพนั้นให้กลายเป็น Iris Code ที่ไม่ซ้ำกับใครคนอื่นบนโลก ได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที จากนั้นภาพต้นฉบับม่านตาของเรา ก็จะถูกทำลายทิ้งทันที ไม่มีการส่งขึ้นคลาวด์ครับ เพื่อความปลอดภัยสูงสุด โดยจะคงเหลือไว้เพียง Iris Code เท่านั้น และ Iris Code ไม่สามารถแปลงย้อนกลับไปเป็นภาพม่านตาได้ หรือก็คือมันเป็น one way function ที่ไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเจ้าของ Iris Code นี้คือใคร ไม่รู้แม้แต่อายุ เพศ ไม่รู้อะไรเลยครับ มันฟังดูปลอดภัยและรัดกุมดีใช่ไหมครับ แต่ยังไงแล้วการทำลายภาพม่านตาทิ้งในทันทีเพียงอย่างเดียว มันก็ยังมีช่องโหว่อยู่นะครับ เพราะว่าแม้ภาพม่านตาจะถูกทำลายไปแล้ว แต่มันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าจะมีคนมาดักเก็บ Iris Code จากออฟได้อยู่โดยที่เราไม่รู้ตัวครับ โดยทางทีมพัฒนาของ World นั้นก็เข้าใจถึงช่องโหว่นี้เป็นอย่างดี พวกเขาก็ได้พัฒนาระบบรักษาความปลอดภัยขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า Secure Multi Party Computation หรือ SMPC โดยรูปแบบของ SMPC ที่ World เอามาใช้มีชื่อว่า Anonymous Multi Party Computation หรือว่า AMPC ซึ่งก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่ของ SMPC ครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจชื่อพวกนี้ก็ได้ แค่บอกไว้เผื่อใครสนใจจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แล้วหลักการของ AMPC นั้น ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายๆ ก็คงจะเหมือนกับการที่เรามีเอกสารลับสุดยอดอยู่ฉบับหนึ่ง แต่แทนที่เราจะเก็บเอกสารนั้นไว้ทั้งฉบับไว้ในตู้เซฟเพียงตู้เดียว แต่เทคโนโลยี AMPC จะนำเอกสารลับนั้นมาฉีกออกเป็นชิ้นๆหลายๆชิ้น โดยแต่ละชิ้นจะถูกนำไปเข้ารหัส จนไม่สามารถอ่านให้รู้เรื่องได้ แล้วจากนั้นก็จะกระจายชิ้นเหล่านี้เก็บไว้ในตู้เซฟหลายๆตู้ เมื่อเสร็จแล้ว AMPC ก็จะแจกกุญแจตู้เซฟไปให้กับคนหลายๆคนอีกทีหนึ่ง เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีใครคนใดคนหนึ่งสามารถเข้าถึงตู้เซฟได้ทุกตู้ครับ หรือก็คือหลังจากที่ออฟประมวลผลข้อมูลม่านตา และแปลงภาพม่านตาให้กลายเป็น Iris Code แล้ว หลังจากนั้นออฟก็จะลบภาพม่านตาเราทิ้ง แล้ว Iris Code ก็จะถูกแบ่งออกเป็นหลายส่วน กระจายออกไปยังโหนดหลายโหนดของคอมพิวเตอร์หลายแห่งที่เป็นอิสระต่อกัน ซึ่งก็หมายความว่า Iris Code ของเราจะไม่ถูกเก็บไว้เป็นข้อมูลชุดที่สมบูรณ์ที่ใดที่หนึ่งเลย นั่นทำให้ไม่มีใคร ไม่มีองค์กรไหน หรือแม้แต่ตัวเราเอง สามารถเข้าถึงหรือว่าประกอบ Iris Code ฉบับสมบูรณ์ขึ้นมาใหม่ได้แบบ 100% เลยครับ จากข้อมูลที่ผมค้นมา การไม่รวมศูนย์หรือว่า Decentralize ข้อมูลนี้ ทาง WorldFoundation ก็ได้ร่วมมือกับ Nethermind บริษัทที่มีความน่าเชื่อถือและมีชื่อเสียงในด้านบล็อกเชน มหาวิทยาลัย Friedrich Alexander University Erlangen Nordberg ในประเทศเยอรมนี และ UC Berkeley Center for Responsible Decentralized Intelligence หรือว่า RDI ในสหรัฐอเมริกา ที่ดำเนินการด้านฐานข้อมูลอิสระ และการจัดเก็บข้อมูลที่ไม่ระบุตัวตน และหัวใจสำคัญของ AMPC อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ป้องกันการลงทะเบียนซ้ำ ถ้าใครต้องการสร้าง Iris Code ขึ้นมาใหม่ ระบบก็จะตรวจสอบ Iris Code ใหม่นี้กับฐานข้อมูลทั้งหมดที่มี เพื่อไม่ให้มีการลงทะเบียนซ้ำหรือว่าการสร้างใหม่ซ้ำหรือก็คือ Iris Code จะสร้างขึ้นมาได้ จะต้องมาจากดวงตาเราเท่านั้น และสร้างได้แค่ครั้งเดียวด้วย สร้างอีกไม่ได้แล้ว เพื่อยืนยันตัวตนว่าเราเป็นมนุษย์จริงๆ ที่มีตัวตนเพียงหนึ่งเดียวครับ และแน่นอนว่าการยืนยันตัวตนของเราก็จะผ่าน AMPC เหมือนกันครับ โดยระบบจะไม่รู้ว่าเราเป็นใคร อายุเท่าไหร่ เพศอะไร มันจะไม่มีข้อมูลพวกนี้เลย IrisCode ไม่ได้เก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้ มันจะทำได้แค่ยืนยันว่าเราเป็นมนุษย์จริงหรือไม่เท่านั้นครับ หรือก็คือ AMPC จะเปิดเผยเพียงผลลัพธ์แบบ binary ที่บอกว่าผู้ใช้คนนี้ตรงกันหรือไม่ตรงกันกับฐานข้อมูลเท่านั้นครับ IrisCode มันก็คล้ายกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือว่าเลขพาสปอร์ต มันคือเลขประจำตัวความเป็นมนุษย์ที่มีแค่หนึ่งเดียวต่อหนึ่งคน และต้องเป็นมนุษย์จริงเท่านั้นถึงจะมีเลขนี้ได้ครับ และ IrisCode ก็จะถูกเอาไปใช้สร้าง WorldID ใน Ecosystem ของ WorldFoundation ซึ่งถ้าพูดแบบง่ายๆ WorldID ก็คือตัวตนดิจิทัลที่ผ่านการพิสูจน์ความเป็นมนุษย์ หรือว่า ProofOfPersonhood มาแล้ว ผ่าน IrisCode นั่นเองครับ และหลังจากที่เรามี WorldID แล้ว ใน Ecosystem ของ WorldFoundation ก็จะมีระบบที่ชื่อว่า Zero Knowledge Proof หรือที่เรียกว่า ZK Proof หรือ ZKP ซึ่งมันเป็นระบบยืนยันตัวตนที่ใช้กระบวนการทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อน มันสามารถบอกได้ว่าเราเป็นมนุษย์จริงหรือเปล่า โดยที่ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยตัวจริงของเรา ไม่ต้องบอกชื่อ บอกอีเมล หมายเลขโทรศัพท์ หรือแม้แต่ไม่ต้องบอก IrisCode ด้วยซ้ำครับ ตามชื่อมันเลย Zero Knowledge Proof ไม่ต้องมี knowledge อะไรก็สามารถ proof ได้ว่าเราเป็นมนุษย์หรือไม่ ขอสรุปแบบสั้นๆเลยก็คือ WorldFoundation หรือว่า World จะสร้างระบบยืนยันตัวตนของเรา โดยเริ่มจากการสร้าง IrisCode จากม่านตาของเรา ด้วยอุปกรณ์ที่เรียกว่า ORB แล้วแปลงให้มันเป็นรหัสตัวเลข 2 บิต ที่ไม่สามารถแปลงข้อมูลย้อนกลับเป็นรูปภาพได้ จากนั้นก็เอา IrisCode มาสร้างเป็น WorldID ที่เป็นเหมือนกับบัตรประชาชนดิจิทัล ที่สามารถใช้ยืนยันตัวตนในโลกออนไลน์ได้ โดยที่ไม่มีใครปลอมหรือว่าทำซ้ำได้ และมันก็มีความเป็นส่วนตัวสูงแบบสุดๆ โดย WorldID จะไม่มีข้อมูลใดๆเกี่ยวกับตัวเราเลย มันบอกได้แค่ว่าเราเป็นมนุษย์จริงๆ หรือไม่เท่านั้นครับ ส่วน SMPC หรือว่า AMPC ก็คือระบบป้องกันข้อมูล IrisCode ไม่ให้รั่วไหล ไม่ให้ใครเข้าถึง IrisCode ที่สมบูรณ์ได้ แม้แต่ตัวเราเองครับ และเป้าหมายหลักของระบบ WorldID ก็คือ มันสามารถช่วยให้เราต่อสู้กับบอทข่าวปลอม Fake News ในแพลตฟอร์มต่างๆ ได้ดีขึ้น เมื่อไหร่ที่แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียสักแพลตฟอร์มหนึ่งเริ่มมีการคัดผู้เข้าใช้ใหม่ ผ่านการยืนยันบัญชีด้วย IrisCode หรือว่า WorldID แล้ว พื้นที่การสนทนาในแพลตฟอร์มนั้นก็จะเป็นมิตรมากยิ่งขึ้น มันจะไม่มีการปั่นกระแสหรือว่าสร้างความเกลียดชังโดยบอทหรือว่า AI หรือการสร้างหลายๆ account เพื่อปั่นกระแส หรือว่าสร้างข่าวปลอมบางอย่างขึ้นมาบนแพลตฟอร์มนี้ เหตุการณ์แบบนี้ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไปครับ แล้วประโยชน์ที่เราจะได้รับต่อมาเลยก็คือ ความเท่าเทียมกันในการเข้าถึงทรัพยากร เช่นการเข้าถึงการบริการจากภาครัฐ หรือว่าการกดบัตรคอนเสิร์ต โดยเราจะมั่นใจได้ว่า 1 คนเท่ากับ 1 สิทธิ์ 1 เสียงอย่างแท้จริง ไม่มีใครสามารถสร้างบัญชีเป็นร้อยเป็นพันบัญชี เพื่อเอาเปรียบคนอื่น หรือว่ารีบกว้านซื้อเพื่อไป resell ได้อีกต่อไปแล้ว และสุดท้ายคือการสร้างมาตรฐานใหม่สำหรับความปลอดภัยในการยืนยันตัวตน ลองนึกถึงการเข้าสู่ระบบธนาคารหรือว่าบริการสำคัญแบบอื่น ที่ต้องการความปลอดภัยที่สูงสุด แทนที่จะใช้รหัสผ่านที่อาจจะถูกขโมยได้ เราสามารถใช้การยืนยันความเป็นมนุษย์ด้วย WorldID ซึ่งปลอดภัยและสะดวกมากกว่าครับ คล้ายกับ Face ID ในปัจจุบันแค่เปลี่ยนเป็นม่านตาแทนครับ พอมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจกำลังคิดว่าเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกแบบนี้ คงเป็นเรื่องไกลตัวของคนไทย แต่ผมจะบอกว่าแนวคิดและเทคโนโลยีทั้งหมดที่ผมพูดมานี้กำลังได้รับการพัฒนาและผลักดันให้เกิดขึ้นจริง ตอนนี้ที่ประเทศไทยครับ โดย WorldFoundation หรือว่า World เนี่ยก็มีทีมงานหลักอยู่ในประเทศไทยแล้วครับ WorldFoundation หรือที่เรียกสั้นๆว่า World คือองค์กรที่ก่อตั้งขึ้น โดยกลุ่มคนที่มีวิสัยทัศน์ร่วมกันว่า ปัญหาการพิสูจน์ตัวตนบนโลกดิจิทัล คือปัญหาสำคัญระดับโลก และคนไทยก็มีศักยภาพมากพอ ที่จะเป็นหนึ่งในผู้นำของการสร้างทางออกให้กับปัญหานี้ได้ครับ ภารกิจของ World ก็คือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่จะพิสูจน์ความเป็นมนุษย์ ที่ทุกคนบนโลกสามารถเข้าถึงและใช้งานได้อย่างเท่าเทียมกัน และนักพัฒนาหรือว่า Developer คนอื่นๆ ก็สามารถนำไปต่อยอดได้ ผมได้ยินว่า Event Pop แพลตฟอร์มจำหน่ายบัตรอีเวนต์ต่างๆในไทยกำลังศึกษาการใช้งาน WorldID เพื่อป้องกันการใช้บอทมากว้านซื้อตั๋ว แล้วไป resell ทีหลังครับ พันทิปก็เตรียมตัวจะใช้ WorldID เพื่อยืนยันผู้ใช้งานจริงบนเว็บบอร์ด สร้างความน่าเชื่อถือ ป้องกันบอทและสแปมครับ หรือแม้แต่ Whoscall ที่กำลังวางแผนจะใช้ WorldID ในการยืนยันความเป็นเจ้าของเบอร์โทรศัพท์ ป้องกันสแกมเมอร์ที่ตอนนี้มีเยอะมากเหลือเกินในบ้านเรา ตอนนี้ทาง World กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างเครือข่ายออฟให้กระจายไปทั่วโลก เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงการสร้าง IrisCode ได้อย่างเท่าเทียม และมีการทำงานร่วมกับองค์กรอิสระทั่วโลก เพื่อดูแลระบบ SMPC หรือว่า AMPC ให้มีความโปร่งใสและน่าเชื่อถือสูงสุดครับ เรียกได้ว่าเรื่องของ IrisCode และ WorldID ไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยี แต่เป็นเรื่องของการสร้างโลกดิจิทัล ที่เราอยากจะไปอาศัยอยากจะไปทำงาน หรือว่าคลุกคลีอยู่ในนั้น ให้กลายเป็นโลกที่ให้ความสำคัญกับความเป็นมนุษย์จริง และปกป้องความเป็นส่วนตัวของเรามากขึ้น นั่นแหละครับ แล้วนี่ก็เป็นเรื่องราวย่อๆของ IrisCode หรือว่า WorldID ที่ถูกพัฒนาโดย WorldFoundation หรือที่เรียกสั้นๆว่า World ที่เราได้นำเอามาฝากกันในวันนี้นะครับ เรื่องของโลกดิจิทัลที่ตอนนี้มี AI ที่สามารถปลอมตัวหรือว่าทำงานแทนเราได้ ที่อาจจะทำให้ความเป็นมนุษย์ของเราลดน้อยลง มาหลอกลวง มาทำงานหรือว่ามาเอาเปรียบกันได้ เพราะหลาย ๆ ครั้งการเข้าถึงโลกอินเทอร์เน็ต เราต้องการที่จะพูดคุยหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ตัวจริง หรือการทำธุรกรรมบางอย่างที่ต้องอาศัยความเป็นมนุษย์ตัวจริงเท่านั้นถึงจะทำได้ ไม่อนุญาตให้บอทหรือว่า AI ทำการประยุกต์ใช้ IrisCode กับ WorldID อาจจะเป็นหนึ่งในคำตอบที่แก้ปัญหานี้ก็ได้ครับ